Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
You know, I believe that as we increase in the knowledge of the Word of God,
ผมเชื่อนะครับว่าเมื่อเรามีความรู้จากถ้อยคำของพระเจ้าที่เพิ่มพูนขึ้น
we'll be able to live our Christian life effectively.
จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิต Christian ได้อย่างเกิดผลที่ดีมากมาย
Never forget that the Christian life is a powerful life.
อย่าลืมนะคะว่าชีวิต Christian เองเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง
The highest kind of life is a kind of life where we walk with God.
รูปแบบการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดและสูงที่สุดก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันกับพระเจ้า
And that's what the Christian life is all about.
เพราะนั่นก็คือความหมายของชีวิต Christian นะครับ
And one of the most important ways we can uh, walk our Christian life effectively
แล้ววิธีหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราสามารถจะดำเนินชีวิต Christian ได้อย่างเกิดผลที่ดีตลอดเวลา
is by increasing in the revelation of the Word of God.
คือการที่เราจำเป็นต้องมีความรู้หรือได้รับการเปิดเผยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอนะ ครับ
And one of the most important and great, uh, great revelation we can receive from the Word of God
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดหรือการเปิดเผยความจริงที่ดีที่สุดที่เราสามารถได้รับจากถ้อยคำของพระเจ้า
is about our newness, our identity in Christ.
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของเรานะครับ การบังเกิดใหม่ของเราในพระเยซูคริสต์
You know, we see this truth all over the scriptures
เราก็ได้เห็นความจริงนี้เนี่ยอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลยนะครับ
in so many ways.
ในหลายๆทางเลย
It tells us we are born again,
ที่พระคัมภีร์คอยบอกกับเราเสมอว่าเราบังเกิดใหม่แล้ว
that we have new life in Christ.
และตอนนี้เราเองมีชีวิตใหม่อยู่ในพระคริสต์
We are dead to sin.
เราได้ตายแล้วจากบาป
You know, all these things are talking about our new identity in Christ.
สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้พูดเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของเราในพระเยซูคริสต์นะครับ
You know, in religion,
ในศาสนา
they do things to become something.
เขาทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะเป็นในสิ่งที่เขายังไม่ได้เป็น
You know, for example,
ตัวอย่างนะ ครับ
if they want to become righteous,
ถ้าเขาเองอยากจะเป็นคนถูกต้องและชอบธรรม
then they have to try to do righteous things.
เขาก็จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมตรงนี้ก่อน
But it never works
แต่ว่าทำยังไงมันก็ไม่มีทางได้ ผล
because human effort is never consistent.
เพราะว่ากำลังของมนุษย์ไม่มีทางที่จะทำสม่ำเสมอและก็ทำแบบนี้ได้ตลอดไป
Now, Christianity is the <laughs> opposite of religion,
แต่การเป็น Christian นั้นน่ะคือสิ่งที่ตรงข้ามกันกับศาสนา
because in Christianity, when we become born again in Christ,
เพราะว่าในการเป็น Christian เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์นะครับ
we become all that God wants us to be in the Spirit, in Christ.
เราเองก็ได้เป็นผู้ที่เราจำเป็นต้องเป็นจากในวิญญาณแล้วในพระเยซูคริสต์
And we begin to live our life based on that identity we have in Christ.
และตอนนี้จึงทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตออกมาจากตัวตนภายในซึ่งเป็นตัวตนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ได้
So the, so the gospel does not say
ข่าวประเสริฐนะครับไม่ได้บอกว่า
Do this, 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 and you will become.
จงทำสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้แล้วคุณถึงจะได้เป็นแบบนั้น
Now the gospel says,
แต่ข่าวประเสริฐบอกว่า
you have become by the Holy Spirit in Christ.
คือในพระเยซูคริสต์โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณเองได้เป็นผู้นั้นแล้ว
Now live in the truth.
แล้วตอนนี้อยากจะให้คุณดำเนินชีวิตต่อไปจากความจริงนั้น
Right? Let the truth empower the way we live our lives.
ให้ความจริงตรงนี้เนี่ยเสริมกำลังการดำเนินชีวิตหรือความประพฤติของเรา
So we actually start from the finish line.
เราจริงๆแล้วเริ่มต้นจากจุดของเส้นชัยนะครับ
We have become in Christ, so we live out who we have become.
เราได้เป็นผู้ที่เราจะต้องเป็นเนี่ยเรียบร้อยแล้วในพระคริสต์ตอนนี้เราก็ดำเนินชีวิตออกมาจากจุดที่เราเป็นเรียบร้อยแล้ว
And, and so today, I want to talk about holiness.
วันนี้เนี่ยผมอยากที่จะพูดถึงเรื่องของความบริสุทธิ์นะครับ
You know, holiness is a misunderstood subject in the body of Christ.
เพราะว่าเรื่องของความบริสุทธิ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความเข้าใจผิดกันเยอะมากในพระกายพระ คริสต์
You know, most Christians,
Christian โดยส่วนมาก แล้ว
when they hear the word holiness,
เมื่อเขาได้ยินคำว่าบริสุทธิ์
you know, they think about not smoking, not drinking, not committing adultery.
เขาก็จะคิดถึงเรื่องของการที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าหรือว่าไม่ล่วงประเวณี
You know, in some, in some denomination, it would be not coloring your hair,
ในบางนิกายก็บอกว่าห้ามทำสีผม
not putting makeup,
หรือว่าห้ามใช้เครื่องสำอาง
you know, uh, and all those things.
แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้
You know, but what is holiness according to the Bible?
แต่ถ้าเราดูจากพระคัมภีร์แล้วอะไรคือความบริสุทธิ์ตามแนวทางของพระคัมภีร์
Well, today I want to show you from the scripture
วันนี้ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นจากพระคัมภีร์เลยนะครับ
that holiness is not first what you do.
ว่าก่อนอื่นเรื่องของความบริสุทธิ์ไม่ใช่ความประพฤติหรือการกระทำ
Holiness is who you are.
แต่ความบริสุทธิ์นั้นมันเป็นตัวตนใหม่ของคุณ
Now, I'm not saying that doing holy things or living in holiness is not important.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าการที่เราเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์หรือทำในสิ่งที่ดีมันไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ
But what I'm saying is the actions of holiness is a fruit.
แต่ผมอยากจะบอกว่าการกระทำที่มันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์หรือสิ่งที่ดีนั้นมันเกิดมาจากต้นเหตุอะไรบางอย่างเพราะสิ่งเหล่านั้นมันคือผล
And to live in holiness,
แล้วการดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์
we must first believe right about our identity in Christ.
ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องเชื่อให้ถูกต้องเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของเราในพระคริสต์ก่อน
So I want to show you
ผมเลยอยากจะให้คุณได้ ดูนะครับ
that if you're in Christ,
ว่าถ้าคุณเองอยู่ในพระ คริสต์
you are already holy.
คุณก็เป็นคนบริสุทธิ์แล้ว
That's your identity.
เพราะตรงนี้มันคือตัวตนเอกลักษณ์ใหม่ของคุณ
You are not a wretched sinner anymore,
คุณไม่ใช่คนบาปที่มีความชั่วร้ายอีกต่อ ไป
but you are holy in Christ.
แต่คุณเป็นคนที่บริสุทธิ์แล้วในพระเยซูคริสต์
Holy not by your works,
ไม่ใช่บริสุทธิ์เพราะความประพฤติของคุณ
but holy by the blood of Jesus.
แต่คุณเป็นคนบริสุทธิ์แล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
When you trusted in Christ,
เมื่อคุณเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์
the power of the blood of Jesus cleansed you.
พลังของพระโลหิตพระเยซูได้ชำระคุณให้สะอาด
And the Holy Spirit came and dwelt in you,
และพระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็เข้ามาอาศัยอยู่ภายในคุณ
and you're sanctified on the inside.
และภายในตัวคุณจึงได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ แล้ว
You know, when you first believe this and develop your belief system in this truth,
ถ้าคุณเชื่อแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณก็พยายามที่จะพัฒนาระบบความเชื่อจิตสำนึกของคุณขึ้นมาในความจริงเหล่านี้
then you will have the power to live and act in holiness.
คุณจะเห็นว่าการดำเนินชีวิตของคุณ คุณมีพลังที่จะดำเนินชีวิตในลักษณะของอ่าเป็นคนบริสุทธิ์ออกมาจริงๆ
Live a life that is different from the world.
เป็นการดำเนินชีวิตที่มีความประพฤติแตกต่างจากคนในโลก
But it's not by your power.
แต่คุณไม่ได้ทำด้วยกำลังของ คุณ
It's not by your efforts.
มันไม่ใช่ด้วยสิ่งที่คุณจะต้องพยายามทำเอง
It's by believing the truth.
แต่มันเกิดจากการที่คุณเชื่อตามความจริงต่างหาก
That's why we go back again and again to what Jesus said,
นี่คือเหตุผลที่เราย้อนกลับไปดูเสมอในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้พูดเอา ไว้
that you shall know the truth.
ว่าท่านทั้งหลายจะได้รู้จักความจริง
And that includes truth about who you are in Christ.
แล้วความจริงตรงนี้ก็รวมไปถึงความจริงว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์
And that truth will set you free.
เพราะความจริงตรงนี้แหละที่จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ
So if you're in bondage to destructive habits,
ถ้าวันนี้คุณอาจจะยังมีนิสัยที่ไม่ดีอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่ายังเลิกมันไม่ได้
if you are in bondage to some kind of sin,
หรือว่าถ้าคุณยังมีนิสัยบาปบางอย่างที่คุณเลิกไม่ได้
you cannot be set free by your own efforts.
คุณไม่สามารถที่จะเลิกมันได้หรือเป็นอิสระมาได้จากกำลังของคุณเอง
But you can be set free by the truth, as Jesus said.
แต่คุณสามารถที่จะเห็นอิสระเกิดขึ้นในด้านนั้นด้วยความจริงอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้บอกไว้
And for truth to set you free, you must know the truth first.
แล้วในการที่ความจริงนี้จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระได้ คุณเองจำเป็นต้องรู้จักความจริงก่อน
And this is the truth.
และตรงนี้แหละคือความ จริง
If you are in Christ,
ถ้าคุณเป็นผู้ที่อยู่ในพระคริสต์แล้ว
you are already holy.
คุณก็เป็นคนบริสุทธิ์แล้ว
You're cleansed.
คุณสะอาดแล้ว
Look at Romans eleven sixteen.
ให้เราดูในโรมบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบหก นะครับ
Romans eleven sixteen.
ในโรมบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบหก
It says, for if the first fruit is holy, the lump is also holy. And if the root is holy, so are the branches.
ถ้าแป้งดิบก้อนแรกที่ปิ้งบริสุทธิ์ แป้งดิบทั้งอ่างก็บริสุทธิ์ด้วย และถ้ารากบริสุทธิ์กิ่งทั้งหมดก็บริสุทธิ์ด้วย
Now notice a simple principle we see here.
ให้เราดูนะคะว่ามันมีหลักการง่ายๆในข้อนี้
If the first fruit is holy,
ถ้าเกิดว่าแป้งดิบก้อนแรกหรือว่าผลแรกนั้นบริสุทธิ์
then the lump is holy.
แป้งส่วนที่เหลือทั้งหมดนั้นก็บริสุทธิ์ด้วย
If the root is holy,
ถ้ารากบริสุทธิ์
then the branches are holy.
กิ่งทั้งหมดก็บริสุทธิ์ด้วย
Now, now what does it mean?
ตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ
You know, the scripture shows us
พระคัมภีร์เองเปิดเผยกับเรา
that Jesus won the victory over sin at the cross
ว่าที่กางเขนนั้นพระเยซูคริสต์ได้มีชัยชนะเหนือความบาปทั้งหมดแล้ว
as a man.
ในฐานะที่พระองค์เป็นมนุษย์
You know, as and then he rose again from the dead.
และพระองค์เองก็ฟื้นขึ้นมาใหม่จากความตาย
And, and the Bible calls him the first fruit.
และพระคัมภีร์ก็เรียกพระองค์ว่าเป็นผลแรก
As a man, Jesus was the first person to come out from spiritual death into spiritual life.
ในฐานะของการเป็นมนุษย์พระเยซูเป็นคนแรกเลยนะครับที่ได้หลุดพ้นออกมาจากความตายทางฝ่ายวิญญาณแล้วก็นำพระองค์ไปสู่การบังเกิดใหม่หรือมีชีวิตขึ้นมาใหม่
That's why the Bible calls him the first fruit, the captain of our salvation.
และนี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์เรียกพระองค์ว่าพระองค์เป็นผลแรกนะครับหรือว่าเป็นคนแรกเลยที่นำการบังเกิดใหม่มาให้เรา
So Jesus, the first fruit, is holy.
พระเยซูนะครับซึ่งเป็นผลแรกพระองค์ทรงบริสุทธิ์
And you are in Christ.
แล้วคุณเองเป็นผู้ที่อยู่ในพระคริสต์
If Jesus is holy and you are in him,
ถ้าพระเยซูทรงบริสุทธิ์และคุณเองก็อยู่ในพระองค์
then the Bible says you also have been made holy in him.
พระคัมภีร์จึงบอกว่าคุณเองก็ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วในพระองค์นะครับ
And Jesus also said this, I am the vine, you are the branches.
และพระเยซูเองก็ยังได้พูดแบบนี้นะครับว่าเรานั้นเป็นเถาท่านทั้งหลายเป็นแขนง
If the vine is holy,
ถ้าเกิดว่าเถานั้นบริสุทธิ์
then the branches are holy.
รับรองว่าแขนงก็บริสุทธิ์ด้วย
Jesus is holy,
พระเยซูทรงบริสุทธิ์
and so we are holy too in him.
เราเองจึงบริสุทธิ์ด้วยในพระองค์นะครับ
You know, when Christians hear this for the first time,
เมื่อ Christian ได้ยินอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกนะ ครับ
it kind of shocks them,
อาจจะทำให้เขารู้สึก ตกใจ
you know, to think that they are, they are, they have the holiness of Jesus Christ.
ที่คิดว่าอุ้ยตัวฉันเนี่ยมีความบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์เหรอ
But it has to be
แต่มันก็จำเป็นต้องมีนะ ครับ
because we have His life.
เพราะว่าตอนนี้เรามีชีวิตของ พระองค์ไง
We have His nature.
เรามีลักษณะของพระองค์อยู่กับ เรา
We, we are cleansed by His blood.
เราได้รับการชำระแล้วโดยพระโลหิตของ พระองค์
So because the root is holy, we are the branches, we are holy too.
ดังนั้นเพราะว่ารากบริสุทธิ์นะครับเราเองเนี่ยซึ่งเป็นกิ่งก้านเราก็เลยบริสุทธิ์ไป ด้วย
So this is a s- very important doctrine.
ตรงนี้ถือว่าเป็นหลักคำสอนที่มีความสำคัญมาก
A- And you might think, why? So why is it so important?
คุณอาจจะคิดหรือสงสัยว่าทำไมมันถึงสำคัญล่ะ
Because when you believe this,
เพราะเมื่อคุณเชื่อแบบ นี้
you believe the truth.
เท่ากับคุณกำลังเชื่อตามความ จริง
And the truth sets you free.
และความจริงจะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ
So you are holy. Believe it. You are holy in Christ.
ดังนั้นคุณบริสุทธิ์แล้วจงเชื่อนะครับว่าคุณบริสุทธิ์แล้วในพระเยซูคริสต์
If there's a battle in your mind about this,
ถ้ามันมีการต่อสู้ใดๆเกิดขึ้นในความคิดของคุณเกี่ยวกับเรื่อง
right?
นี้
If there's an argument in your mind about this,
ถ้ามันมีการโต้เถียงในความคิดของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้
who do you think you are to say you're holy?
คุณคิดว่าคุณเป็นใครอ่ะทำไมถึงมาบอกว่าเต็งบริสุทธิ์อ่ะ
No, it's not about who I am.
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าฉันเป็นใคร นะ
It's about who Christ is
แต่มันเกี่ยวกับว่าพระคริสต์เป็นใครต่างหาก
and what Christ has done in me.
แล้วพระคริสต์ทำอะไรในฉันแล้วบ้าง
So when I say I'm holy in Christ,
ดังนั้นเมื่อฉันพูดว่าฉันบริสุทธิ์แล้วในพระ คริสต์
I'm not exalting my good works.
ฉันไม่ได้กำลังมายกย่องการทำความดีของตัว เอง
I'm not exalting myself.
ฉันไม่ได้กำลังมายกย่องตัวเอง
I'm exalting the wonderful redemptive work of Christ.
แต่ว่าฉันเองเนี่ยยกย่องการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ก็คือการไถ่ของ พระองค์
So believe this truth with all your heart.
ก็ให้คุณเชื่อในความจริงนี้ให้สุดหัวใจไปเลย
You know, I tell people this all the time.
ผมก็บอกกับผู้คนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
You cannot overcome sin by fighting sin.
คุณไม่สามารถเอาชนะความบาปได้โดยการไปต่อสู้กับความบาป
You can only overcome sin by believing the truth.
แต่คุณจะเอาชนะความบาปได้ก็ต่อเมื่อคุณเชื่อในความ จริง
And the truth is that you are holy in Christ.
และความจริงก็คือคุณเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วในพระค ริสต์
And when you believe this about your identity,
และเมื่อคุณเองเชื่อแบบนี้เกี่ยวกับตัวตนหรือว่าอัตลักษณ์ของคุณ
it's amazing how the transformation happens in every area of your life, in the way you live your life.
คุณจะรู้สึกประหลาดใจเลยนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณต่างๆนานามากมาย โดยเฉพาะรวมไปถึงการประพฤติของคุณ ด้วย
So I declare to you today,
วันนี้เนี่ยผมอยากจะประกาศกับ คุณ
uh, no matter what you're struggling with,
ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ ก็ตาม
no matter what you feel,
ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง
no matter what your past looks like,
ไม่ว่าอดีตของคุณจะเป็นยังไง
you are holy in Christ,
คุณก็บริสุทธิ์แล้วในพระคริสต์
cleansed by the blood of Jesus.
ได้รับการชำระแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซู
You are holy.
คุณบริสุทธิ์แล้ว
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
that you have done for me what I can never do for myself.
ที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้กับลูกในสิ่งที่ลูกไม่สามารถจะทำให้ตัวเองได้ เลย
You have redeemed me from the nature of sin,
และพระองค์ได้ไถ่ลูกจากลักษณะของความบาป
and you have made me holy and righteous.
และพระองค์ยังทำให้ลูกเป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์อีก ด้วย
Today I receive this truth
วันนี้ลูกเปิดใจที่จะรับความจริงนี้
in Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, we hope that you have a great day today.
ก็เราหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ